สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอลายลิซ่าลายใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจผืนนี้690 บาท690 บาทขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่นะคะคุณพี่เงียบนะคะอยู่อำเภอนะคะปักธงชัยค่ะจังหวัดนครราชสีมาคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งแอดมินได้เลยคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะคุณพี่เงียบนะคะอยู่อำเภอปักธงชัยนะจ๊ะจังหวัดนครราชสีมาบอกว่ารับนะคะผ้าไปตัดเองวันนี้คุณลูกค้าคะขออนุญาตเปลี่ยนโปรโมชั่นนิดนึงเนาะคุณลูกค้าคะอนุญาตเปลี่ยนโปรโมชั่นนะคะวันนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อนะคะผ้าไทยสวยๆรุ่นนี้คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าจะได้รับนะคะเป็นผ้าเช็ดมือนะเป็นผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าคุณลูกค้าขาผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้แถมให้ฟรี1ชิ้นนะคะคุณลูกค้านะทางร้านก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ไปให้นะคะพี่จ๋าแถมไปให้เลยคุณลูกค้าจะซื้อกี่ชิ้นนะคะแถมผ้าเช็ดมือไปให้เลยนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะขออนุญาตเปลี่ยนโปรโมชั่นเนื่องจากกระเป๋าใส่โทรศัพท์หมดเกลี้ยงเลยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะแถมเป็นผ้าเช็ดมือนะวันนี้ขออนุญาตแถมเป็นผ้าเช็ดมือค่ะผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้านะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งราคาชิ้นละ50 บาทราคาชิ้นละ50 บาทแถมให้ฟรี1ชิ้นค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้คุณพี่นะคะจะซื้อนะคะ1ชิ้นนะคะคุณลูกค้าขาซื้อ2ชิ้นซื้อ3ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีนะคะคุณลูกค้าขาให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้ทางร้านตัดให้ไม่ว่าจะตัดเป็นผ้าถุงไม่ว่าจะตัดเป็นกระโปรงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย 1,290 บาท 1,290 บาทคุณลูกค้าขาผ้าไทยสวยๆวันนี้ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่เป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอนุ่มต้องขออนุญาตแจ้งทางนี้ก่อนว่า1นะคะทางร้านนะคะไม่ได้จัดจำหน่ายนะคะผ้าพิมพ์ลาย2ผ้ากัดลายก็ไม่มีคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นผ้าทอเครื่องหรือว่าผ้าทอมือแค่นั้นแหละค่ะที่ทางร้านของเราจัดจำหน่ายขายอยู่คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ690 บาทจะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเครื่องนะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเครื่องสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะให้ดูให้ชมด้านในด้วยค่ะให้ดูให้ชมด้านในด้วยด้านในเป็นแบบนี้ด้านในเป็นแบบนี้คุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อไปตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากนุ่มมาชอบตรงหัวซิ่นนี่แหละนุ่มมาชอบตรงหัวซิ่นแบบนี้เวลาทาบนะคะใส่เป็นผ้าถุงแล้วสวยมากเลยเดี๋ยวรอดูรอชมนะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวทำทาบให้ดูนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณนะคะทุกๆออเดอร์เลยนะที่สั่งตัดเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงนะคะคุณลูกค้านะคะขอบพระคุณนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณลูกค้านะเคยสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแล้วเนาะเคยสั่งตัดผ้าถุงเคยสั่งตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแล้ววันนี้คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบผ้าลายนี้คุณลูกค้าชอบผ้านะคะผ้าลายลิซ่าลายใหม่ ผ้าลายลิซ่าลายใหม่วันนี้คุณลูกค้าจ๋าติดต่อสั่งซื้อ ติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ คุณลูกค้าเคยตัดแล้วโอ๊ยวันนี้ผ้าลายสวยจังเลย วันนี้ผ้าลายสวยจังเลย อยากตัดอีกสักหนึ่งผืน ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะเห็นไหมใส่กับเสื้อสีฟ้าก็ยังได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีดอกสีที่เป็นเฉดสีฟ้า คุณลูกค้าคะใส่กับเสื้อสีฟ้าราชินีแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยและที่สำคัญผ้าลายนี้ ผ้ารุ่นนี้คุณลูกค้าค่ะเป็นเฉดสีพาสเทลทั้งหมดค่ะ เป็นเฉดสีพาสเทลทั้งหมดเลย เป็นม่วงฟ้าชมพูนะคะ ส้มนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ได้นะคะ คุณลูกค้านะ ใส่ได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะ ที่คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมอยู่ในตอนนี้คุณลูกค้าขาเป็นไงคะสวยไหมนุ่มชอบมากเลยนะ เพราะว่าอะไรมันเป็นผ้าทอด้วยคุณลูกค้าขาใส่เลยค่ะ ใส่ได้นาน ใส่ได้นานไม่ต้องกลัวลายหลุดลายลอกคุณลูกค้าขาเพราะว่าของเราจัดจำหน่ายจะเป็นผ้าไทยคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอ อันนี้เป็นผ้าทอเครื่องราคา 690 บาทค่ะ ราคา 690 บาท เนรมิตตัดได้เลย อยากตัดเป็นผ้าถุง อยากตัดเป็นกระโปรง ซื้อไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 2 หลาค่ะ ความยาว 180เซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวย แล้วก็พรีเมียมมากๆ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ งานผ้าไทยผ้าทอวันนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบนะคุณลูกค้าขาผืนนี้ค่ะ ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่ ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่คุณลูกค้าขาขอบพระคุณนะคะ คุณพี่เงียบนะจ๊ะน่ารักมากๆเลยนะคะ อยู่อำเภอปักธงชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ลองซื้อเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าบอกว่าวันนี้ลองเปิดใจครั้งแรกนะไม่เคยซื้อสินค้าออนไลน์เลยนะคะ คุณลูกค้าขานุ่มก็เลยบอกว่ากดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยคุณลูกค้าคะนอกจากเราจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วเรายังรับตัดให้ด้วย เรามีรีวิวให้ดูทุกๆออเดอร์เลยคุณลูกค้าคะแต่ถ้าออเดอร์ไหนนะคะขาดไปนะคะ หายไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ แต่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ทุกๆรีวิว จะทำรีวิวนะคะให้ดีที่สุดนะคะกับทุกๆออเดอร์ที่สั่งตัดเข้ามาคุณลูกค้าคะไม่ว่าจะสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรง หรือว่านะคะพี่ๆนะคะที่สั่งซื้อผ้าไปตัดเองคุณลูกค้าคะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้าชอบผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆนะคะ พี่จ๋าอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะนะกดติดตามไว้นะคะจะส่งฟรีค่ะ 690 บาทจะส่งฟรีพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะรวมไปถึงเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย 690 บาท 690 บาทรวมไปถึงนี้เลยคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งอย่างนะ ของขวัญของฝากแบบนี้แถมให้ฟรีนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 คุณลูกค้าขาซื้อ 10 ผืนนุ่มก็จะแถมผ้าเช็ดมือให้ 10 ชิ้นเช่นเดียวกัน จะซื้อไปใส่เอง จะซื้อใส่ซื้อฝากคุณลูกค้าขาติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 089 041 008 หรือว่านะคะอยากดูอยากชมเนาะสินค้ารุ่นอื่นๆคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะคอมเมนต์ใต้โพสต์ไว้ได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มนำมารีวิวให้ดูให้ชมนะคะในรีวิวในคลิปต่อไปคุณลูกค้าขาคอมเมนต์ใต้โพสต์มาเลยอยากดูอยากชมนะคะสินค้ารุ่นไหนแบบไหนคุณลูกค้าขาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะขอบพระคุณมากๆนะคะคลิปนี้ EP นี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่เงียบนะจ๊ะอยู่อำเภอปักธงชัยค่ะจังหวัดนครราชสีมาคุณลูกค้าค่ะได้ซื้อได้ลองใส่แล้วคุณลูกค้าขารับรองสวยถูกใจเดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่นะรวมไปถึงนะคะเรามีรีวิวสินค้านะคะมากกว่า 10,000 รีวิวต้องบอกแบบนี้ค่ะมีรีวิวสินค้ามากกว่า 10,000 รีวิวแล้วนะคะในตอนนี้คุณลูกค้าคะเข้าดูเข้าชมได้เลยนะอยากตัดผ้าถุงอยากตัดกระโปรงวันนี้คุณลูกค้าค่ะ 1,290 บาทคุณลูกค้านะคะจะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียม เซตนี้เลยนะแถมให้ฟรีเลยคุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีเลยหมดนี่4ชิ้นหมดนี่4อย่างคุณลูกค้าคะ4อย่างมีอะไรบ้างนี่เลยคุณลูกค้าคะมีผ้าเช็ดมือชิ้นแรกชิ้นละ50 บาทนะโอเคต่อมาค่ะคุณลูกค้าขาถุงผ้าค่ะถุงผ้านะคะถุงผ้าใบใหญ่ใส่กระดาษ A4 ได้1รีมราคาชิ้นละ35 บาทคุณลูกค้าขาไม่พอคุณลูกค้าขาไม่พอคุณลูกค้ายังจะได้รับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ราคาผืนละ200 บาทแถมให้ฟรีคุณลูกค้าขาแล้วอีก1ชิ้นสำคัญแล้วอีก1ชิ้นสำคัญคุณลูกค้าขานุ่มมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าพันคอขาวม้าผ้าคลุมกันแดดผ้าคลุมกันลมคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาหมดนี้เลยนะ4อย่างแถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขา 0890416008 คุณลูกค้าขากับผ้าไทยลายใหม่ผ้าไทยลายลิซ่าลายใหม่วันนี้นะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย 0890416008 จ้า